โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นปืน ASh-12 เป็นปืน Battle Rifle ของ Class Engineer ที่มี damage แรงที่สุดในเกมแล้ว เหมือนจะดีนะที่มี damage แรง แต่ว่าข้อเสียคือมันคุมยากครับผมโห control มีแค่ ยี่สิบสี่ บอกเลยว่าดีจัดๆ แล้วก็อีกอย่างปืนนี้มันค่อนข้างหนักเหมือนกัน ทำอะไรก็ช้าไปหมด ดูจากรูปร่างปืนคงเดากันได้ โคตรหนัก ผมเลยแต่งปืนแบบว่าเน้น control หนักๆเลย เอาให้นิ่งที่สุดเท่าที่จะทำได้ ยังไงปืนมันก็หนักอยู่แล้ว เอาให้สุดไปเลย ปืนนี้ผมคิดว่ามันเหมาะยิงในระยะกลางถึงไกลมากกว่าจะเอามายิงใกล้ๆ ก็คงไม่มีใครคิดจะเอามายิงใกล้ๆอยู่แล้วเพราะว่ามันหนักขนาดนี้ หรือไม่ก็ไม่มีใครคิดจะใช้เลย ผมเห็นคนที่เล่นปืนนี้น้อยมากนะ ไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ ผมเคยลองแบบว่าแต่งให้ปืนเบาที่สุดให้มันวิ่งชาร์จได้อะผมเคยทำละ มันไม่ค่อย work เท่าไหร่สำหรับผม เจอพวกปืนไวๆเข้าไปยังไงแล้วก็เสร็จมัน เลยเน้นยิงกดจากระยะไกลดีกว่า อ่ะงั้นเราเข้าไปลุยกันในเกมดีกว่าว่าปืนนี้มันจะเป็นยังไง เติมเกม Delta Force ได้ทุกแพลตฟอร์ม ทั้ง Steam และ Garena ไม่ว่าจะมือถือหรือ PC ก็เติมได้ที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเองเข้าไวเติมเกม Garena Delta Force ไอ ดี เดียวกัน เติมได้ทั้งมือถือและ PC หรือจะเติม Delta Force ของ Steam ก็มีให้เติมเหมือนกัน เติมเกมบนเว็บ รับส่วนลด Richman Coin พร้อมผ่อนได้นานสูงสุด สิบ เดือน แถมมีเกมชั้นนำมากมาย มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทั้งเว็บและ LINE เติมถูกเข้าไว ผ่อนได้ แถม point สะสม และมีสิทธิ์รับแพ็คเพิ่มที่ Richman Shop เท่านั้น โอเค มาอีกไหมมาอีกไหมมาอีกไหมโอ้โอ้โห เว้ย เดี๋ยวเพื่อนมาอยู่ตรงนี้ได้ไงวะ โอเค วิ่ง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  ล็อกล็อกนิ่ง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  โอเค วิ่ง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  โอ้โห หัวโผล่นะลูกพี่
Barrage ready.
นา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  โอ้ย โนนี่เอเลนาเฮ้ย What the fuck เฮ้ย
Be advised,
ดีนะจูทัน
attacking objective Alpha.
ตายดิ โอ้โห ไม่ตายอีก ฮึมตรงนี้เลย โอเค เดี๋ยวนะ อาร์ พี จี ผมอยู่ไหนเอาโอเคพังละ หลงปุ่มไม่ได้เล่นนาน ขอพักสักแป๊บหนึ่งนะพี่ฮิวโคตรช้าเลย เฮ้ยอะไรวะน่ะ เออเออมันเข้าไปแล้วเมื่อกี้สับปืนผิดสับปืนผิด เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ อย่ายอมเพื่อนอย่ายอม
Hold the line. The new world stands with you.
โอ้โหโดนยึดจน ได้ ตาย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 โอ้โหจนได้
Be advised, enemy troops are attacking objective Bravo two. Maintain defensive lines.
มันมืดมากผมมองไม่ค่อยเห็นอะไรเลยอะ อืม
Allied forces are attacking objective Bravo.
โอ้โหชิบหายละ
Copy. Vehicle drop to target location. Attention, objective Bravo two is now...
ซอยไอเนี่ ย โอ้ย ผมเหลืออยู่วัน
Be advised, our forces have secured objective Bravo one.
เอช พีเนี่ยดูดิ รีเร็วๆเหอะขอร้อง เฮ้ย ฮะ โอ้เลยได้ไง
The enemy's forces are dwindling. Hold the line.
อย่า
The enemy forces have taken objective Bravo two.
โอ้โอ้โอ้ เรียบร้อยสโมก โอ้โหโดนต้นไม้ต่อ
Be advised, enemy troops are attacking.
อืม โอเคสวย ลงไหนวะ
Guided missiles launched.
โอเคโอ้โห สว่างเลย
The enemy has taken objective Bravo two.
เฮ้ย
Keep alert.
เดี๋ยวนะ แต่เห็นคนอยู่ตรงนี้เมื่อกี้ ว่าแล้ว อันแน่
Do not let G T I interrupt the Relink's development.
เอ้าโดนยึดอีก แล้ว โอเค เฮ้ย ไปละคาบไม่อยู่แล้วคาบ แล้วผมไปดูข้างหน้าด้วยไง นี่นี่นี่นะ พีคพีคไกลๆก็เอาได้นะครับไกลๆอ่ะไกลๆผมก็ยิงได้
The enemy is severely depleted.
เออ
Continue to attack and secure this sector.
โอ้ยเดินช้า มาก อืม อืม
Roger that. Artillery barrage incoming.
คือเพื่อนเราแต่ละคนโคตรกล้าเล่นอ่ะกล้าได้กล้าเสียมาก
Strategic beacon deployed.
ไอ้ตานี้มันนัวจังวะ คือเขาดันมาไม่ได้เลย
Victory will be ours!
เฮ้ยสไนด์โอ้โห
Be advised, enemy troops are rally.
ยิงไม่โดนเลยครับ ผ ม เหลือเวลาอยู่สี่สิบวิ
Keep going.
Artillery barrage ready.
Make it quick.
จบ
The enemy didn't break our lines. Our defensive position.
โอ้ เอาแล้วเป็นตีที่ดีสุด ผมฆ่าอย่างน้อยอ่ะ ว่าโอเคได้หัว มัน เอ เอฟ เค เหรอ ยิงไกลขนาดนี้ได้ไหมเนี่ย โอ้โห ได้ <laughs> ร้อย ร้อยหนึ่งเมตร โอ๊ย มันหนักอ่ะปืนเนี้ย ไงเพื่อน กลับมา กลับมาแก้แค้นละ
Objective Alpha.
อืม
Allied troops launching an assault on Objective Alpha.
หนึ่ง หัว สองคน ไกลอีก หมด แป๊บนึงนะเพื่อน แป๊บนึงนะเพื่อน โอ๊ย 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 โอ้โห เฮ้ย เอาแว โอ้ โอ้โหอืมสวย อืมต้องค่อยๆเล่น เอ้าคนนี่หว่าก็นึกว่าอะไร
We've neutralized objective Alpha.
โอเค โอเค อ่ะโอ้กระสุนหมดเติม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  reload อืม โอเคสวย สวย
If you don't want a future governed by havoc,
สวยงามเพื่อน
finish them to... Allied troops engaging at Objective Bravo one.
เดี๋ยวนะ
We've neutralized Objective Bravo one.
ก็ว่าใครนอน อยู่ตรงนั้น มาเพื่อนมาขึ้นมาขึ้นมาสวย
Allied troops launching an assault on Objective Bravo two.
แต่เพื่อนเป็นตัวล่อ ให้ดี จะเอาเขาเป็นตัวล่อผมดันเป็นตัวล่อซะเอง วิ่งดิครับรออะไรตรงนี้ โอเคมุมนี้ work แล้ว
Objective Bravo two cleared.
เฮ้ย
The enemy has taken Objective Bravo one. Allied troops launching an assault on Objective Bravo one.
แค่หนึ่ง เฮ้ย มีตัวเดียวนะ โอ้เยอะเกิน นอกนอก
Attention! We've lost half our forces.
เอ้า จะยิงคนเออจะยิงรถไปโดนคน อะไรวะเนี่ย อ่ะผมโลให้หมดแล้วพี่ เฮ้ย ผมต้องดูไหนก่อนวะเนี่ย
Objective Bravo one.
โอเค ไปชุบไม่ได้นะเพื่อนมันเยอะเกิน เฮ้ย
We've neutralized objective Bravo one.
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว ตรงนี้มันนอนเนียนได้เลยนะเนี่ยโอ้โห สุดยอด แต่มองไม่เห็นศัตรูก็แค่นั้นแหละ
Enemy objective marked.
นี่แคมป์ ของแท้
Regroup and take it down.
อ้าวเข้าหัวร้อยเมตร
We have taken objective Bravo one.
เฮ้ย มันมาจากไหนอ่ะ เล่นยากนะปืนนี้เอาดี ผมพยายามเล่นให้ดีที่สุด แล้วแต่
The enemy is attacking objective Bravo one.
ได้แค่นี้
Failed to break through enemy defense.
โอเค จบ
Fall back.
ปืนนี้ก็ประมาณนี้แหละรู้สึกว่ามันก็เล่นยากนะเล่นยากหรือผมแต่งให้มันยิงยากก็ไม่รู้ <laughs> อ่ะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับโอเคไว้เจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบาย